มันสิติดง่ายขึ้นเนาะก็บ่ อ้าว
เออ
ตอนแรกค่าบูบ่ลงบ่มันคือแหลกเออลองปิดไมค์เด้อปิดปิดไมค์แล้วก็เอาไมค์เด้อ
อีกนะ
ปิดไมค์แล้วก็เอาไหม
เอา
เออ น้ำค่าบูไปน้ำมีส่วนน้ำเลยลูกพี่
เขาบ่ได้ลาก
ตะตะกี้ตะกี้ได้เบิ้ลซอยบ่
ตะกี้เพิ่น
แต่นี่ต้องลากให้มันติดซื่อๆเนาะมันก็ลดค่าบูเนาะมันมันลดนั่น
ลากซื่อ
ขายเท่าใดก็ สองพันนะติ <laughs> อันดังแก๊ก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 นี่มันบ่เกี่ยวกับวาล์วเหรอเนี่ย
ๆฮะ
บ่เกี่ยว
บ่
อืม
แสดงว่าคาดบ่ คาดก็มีมีมืออยู่เด้
น่าจะเหมือนลูกยางคัดสามก้อนน่ะ
คาด ทุกอย่างคาด
ลูกยางคัดสามก้อนมันจะมีลูกยางคัดสามก้อนอยู่ในเนี่ยมันอาจจะสึกมันรถ
เปลี่ยนบ่
อืมมันรถเก่าเหรอแม่พอสิว่า
เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนก็ต้องรื้อชุดนี้แล้วถอดลูกยางคัดออกมา
บ่หมายถึงเรือนี่ออกซื่อๆนี่
บ่แล้วก็ต้องถอดพี่แล้ว ถอด ถอดชุดอ่ะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไหม
ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ นั่นแหละน่าจะดังลูกยางคัดนะ เอา สวัสดีครับพบกับช่างอุดนะครับวันนี้ได้มีโอกาสแก้ไข เวฟร้อยยี่สิบห้าของ ช่างที่โรงงานนะครับ เขาชอบเวฟร้อยยี่สิบห้าอาการก็คือสตาร์ทติดยากครับ บิดเร่งแล้วก็จะดับอยู่เรื่อย ผมก็เลยสันนิษฐานคิดว่าน่าจะเป็นที่วาล์วยันหรือเปล่านะครับก็เลยทำการตรวจเช็คนะครับหรือฝาครอบวาล์วออกมาใช้ประแจเบอร์แปดนะครับค่อยๆขัน มีตัวข้างบนนี่เป็น ไอ ดี นะครับตัวข้างล่างที่กำลังขันอยู่นี่เป็น ไอเสียนะครับ แล้วก็ เราจะต้องไปหาตำแหน่ง ลูกสูบที่มันขึ้นสุดนะครับหรือตำแหน่งศูนย์ตายบนนะครับ เราก็มาอีกฝั่งฝาครอบจานไฟนะครับแล้วก็ ใช้เหรียญสิบบาทครับหมุนออกหมุนออกยากเอาไขควงแบนหมุนไม่ออกใช้เหรียญสิบเลย ตัวนี้ก็ว่าจะใช้ไขควงไม่ออกอีกละ ใช้เหรียญบาทก็ ออกยากเหมือนกันบิดจนเหรียญงอนะครับก็ไม่ออก ก็บางตัวออกยากบางตัวง่ายเนาะตัวนี้เจอบางคันทากาวมาก็ยิ่งปวดหัวเลย ก็ออกก็คิดหาวิธีนะครับใช้ไขควงจับแล้วก็ค่อยๆเคาะๆ คนหนึ่งช่วยเคาะไปแล้วก็ช่วยบิดช่วยอะไรไปมันก็ ออกนะครับ ก็จะประมาณนี้ เจออันออกง่ายก็ดีไปออกยากก็ลำบากหน่อยนะครับ ก็เคาะอยู่หลายทีครับค่อยออกนะครับ ถ้าเคาะเบาๆนะครับหมุนแล้วมันก็ขยับไปเคาะด้วยหมุนด้วย ตรงนี้เราจะใช้บล็อกนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับเสียบเข้าไปตรงรูใหญ่นั่นแหละครับ เพื่อที่จะหมุนล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับแล้วก็ช่องเล็กๆนี่เราก็ดู mark ให้มันตรงมันมีขีดที่ล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ mark ตัว T ให้มันขีดกับติ่งที่มันอยู่นะครับ อาจจะ ดูมืดๆหน่อยนะครับ พอมันตรงแล้วนะครับ เราก็มาขยับดูนะครับ ว่ามันจะมีสองจังหวะ จังหวะบางทีหมุนตรงแล้วจังหวะที่ มัน คลายนะครับ มันไม่จุดระเบิดนั่นแหละ มันมีดูดอัดระเบิดคลายนะครับ มันก็ จะทำให้ mark ตรงขีดอยู่แต่มันขยับ วาล์วไม่ได้นะครับ ก็ต้องหมุนไปเรื่อยครับ หมุนให้มันตรงมันตำแหน่งเดิมแล้วมาขยับดู ถ้าไอเสียไอดีขยับได้นิดหน่อย ก็แสดงว่ามันลูกสูบขึ้นสุดนะครับ เราก็ไปหา feeler gauge นะครับ ขนาด ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลนะครับ หน้าตา feeler gauge ก็ประมาณนี้นะครับ ช่างก็คนงมหาอยู่นะครับ ปกติต้องทำแต่ฝาสูบใหญ่ ก็ไปเอามาวัดเทียบดู สอดทั้ง ตรงตัวบนตัวล่างนะครับ มันจะมีตรงน็อตนะขันปรับตั้งวาล์วนะเสียบเข้าไปตรงสปริงวาล์ว เขาเรียกอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ปรากฏว่าข้างล่างเสียบได้ครับ พอดี แต่ข้างบนนี่แน่นนะครับผมเสียบไม่เข้าเลยนะครับเสียบไม่เข้า ก็คิดว่าน่าจะเกิดอาการวาล์วยันนะครับ ก็เลยทำการใช้ อ่า กุญแจนะครับ เบอร์เก้านะครับ ตัวนี้เบอร์เก้านะครับ ขันคลายออกคลายทวนเข็มนาฬิกานี่แหละ นะครับ แล้วก็ ใช้คีมหรือตัวปรับตั้งนะครับค่อยๆหมุนปรับเข้าไปนะครับ ความได้ที่เราก็ล็อกจับไว้นะครับ บางคนก็ดัดแปลงเป็น หัวที่จับ ตัวล็อกตั้งวาล์วนะครับ ก็มีก็ดีไปถ้าไม่มีก็ดัดแปลงไปอย่างนี้แหละ พอมันได้ที่แล้วก็ค่อยๆนะครับ เช็ค นะครับ แล้วก็ก็ ประกอบ นะครับ ชิ้นส่วนคืนค่อยทำความสะอาดไปนะครับ ก็มั่นใจว่ามันได้นะ ต้องมั่นใจก่อนนะครับ ค่อยประกอบคืนนะ ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปประกอบคืนนะครับ จากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดทุกอย่างนะครับ เข้าที่ไป แล้วก็ จะได้ลองทำการสตาร์ทลองดู ก็งานไม่ยากไม่ง่ายนะครับ มันเป็นงานก็ คิดว่าน่าจะมีอาการสตาร์ทยากวูบๆดับๆก็ ลงมือเลยครับ คิดว่าน่าจะเป็นเช็ควาล์วก่อนเลยนะครับ อาจจะยัน ไม่ยันก็รั่วนะครับ ประมาณนั้นแหละครับผม ค่อยๆขันนะครับ ขันแรงไม่ดี ขันแรงไปมันน็อตรูดอะไรขาดยากอีกนะ เอาทดสอบด้วยบัดนี้มันติดติดง่ายขึ้นแล้วก็บ่ อ้าว
เออ
ตอนแรกค่าบูบ่ลงบ่มันคือแหลกเออลองปิดไม้ด้วยปิดปิดไม้แล้วก็เอาไม้ด้วย
อีกนะ
ปิดไม้แล้วก็เอาไหม
เอา
เออ น้ำค่าบัวไปน้ำมีส่วนน้ำเลยลูกพี่
เขาบ่ได้ลาก
ตะตะกี้ตะกี้ได้เบิ้ลซอยบ่
ตะกี้เพิ่น
แต่นี่ต้องลากให้มันติดซื่อๆฮะมันก็ลดค่าบูเนาะมันมันลดนั่น
ลากซื่อ
ขายเท่าใดก็สองพันนะติ <laughs> อันดังแก๊ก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 นี่มันบ่เกี่ยวกับวาล์วเหรอเนี่ย
ๆฮะ
บ่เกี่ยว
บ่
อืม
แสดงว่าคาดบ่ คาดกับมีมีมือ
น่าจะเหมือนลูกยางคลัตช์สามก้อนน่ะ
คาด ทุกอย่างคาด
ลูกยางคลัตช์สามก้อนมันจะมีลูกยางคลัตช์สามก้อนอยู่ในเนี่ยมันอาจจะสึกมันรถ
เปลี่ยนบ่
อืมมันรถเก่าเหรอแหมพอสิว่า
เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนก็ต้องรื้อชุดนี้แล้วถอดลูกยางคลัตช์ออกมา
บ่หมายถึงเรือนี่ออกซื่อๆนี่
บ่แล้วก็ต้องถอดพี่แล้ว ถอด ถอดชุดอ่ะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไหม
ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ นั่นแหละน่าจะดังลูกยางคลัตช์นะ เอา
โอเคครับ
เอาไปแล้วครับผม สาเหตุที่มัน ติดยากได้เบิ้ลซอยก็หนึ่งรู้สาเหตุแล้ววาล์วยันแต่ว่าสาเหตุที่ดังแก๊กแก๊กแก๊กอยู่นี่ อันนี้สันนิษฐานว่าลูกยางคลัตช์สามก้อนแต่ก็บ่มั่นใจบ่ทันได้รื้อ เมื่อหน้ามีโอกาสทำคลิปสิได้ทำครับขอบคุณสวัสดีครับ